สวัสดีครับ แมตช์นี้เตะในกลุ่ม C นะครับ อาร์เจนตินาจะพบกับซาอุอาระเบียครับในเวลา 17 นาฬิกาบ้านเรานะครับ ที่สนามลูซาอิลสเตเดียมนะครับ ในวันที่ 22 นะครับ ดูจากฟอร์มล่าสุดของอาร์เจนตินาเทียบกับซาอุเลยนะครับ แม้ว่าจะเคยอุ่นเครื่องเจอกันอาร์เจนตินาจะทำอะไรไม่ได้เสมอกันมา0-0นะครับ แต่พอนั่นมันเมื่อปี 2012 นู่นเลยนะครับ ช่วงนี้มันก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างนะครับ ดูซาอุอาระเบียแล้วทำประตูไม่ได้ติดต่อกันนานเหมือนกันนะครับ และอุ่นเครื่องกับทีมยุโรปก็ไม่ดีทำสกอร์ได้ไม่เกิน 1 ลูกต่อเกม ลักษณะนี้แล้ว เชื่อว่าไม่สามารถจะทำประตูอาร์เจนตินาได้เหมือนกันนะครับ แต่อาร์เจนตินาช่วง 5 นัดหลังสุดมานี้สกอร์ยิงเกินยิงประมาณ 3 ลูกทุกนัดเลยนะครับ แม้กระทั่งไปเยือนก็ยังยิงได้เยอะอยู่ ก็แสดงว่าก็สามารถปรับตัวได้ครับอย่างยิง UAE มา 5 ลูกแบบนี้ ซึ่งสภาพอากาศใกล้เคียงกับกาตาร์นะครับเพราะฉะนั้นผลงานผมก็คิดว่าน่าจะยิงได้ 3 ประตูนะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจในรอบต่อๆไปครับเพื่ออีกอย่างครับ ถ้าเมสซี่ทำประตูได้บ้างอะไรอย่างนี้มันก็จะทำให้ลูกทีมมีขวัญกำลังใจเยอะขึ้น ความเห็นผมก็มีประมาณนี้นะครับ ดู Head to head แล้ว 0-0